อ่าการบริหารหรือการปรับน้ำในหู ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ช่องช่องเนี้ยช่องเกี่ยวกับหูอะ แล้วก็แนวกล้ามเนื้อ อ่าในเมื่อเราปรับลมหายใจเสร็จ แล้วเราก็ นอนราบ วิธีนอน เราจะนอนท่าที่สบายที่สุด นอนท่าราบ ราบกับพื้นอย่างนี้ ให้ราบกับพื้นที่สุดคว่ำ หูแนบ ปรับแนวให้ให้ให้สบายปกติที่สุด อ่า ได้จังหวะเราก็หายใจ เข้าท้องป่องออกท้องแฟบปรับค่อยๆช้าๆไม่ต้องรีบผ่อนคลายที่สุด อ่าสามที หรือห้าทีอ่าเสร็จแล้วเปลี่ยน ปรับระดับ คว่ำ ปรับลมหายใจ ผ่อน ทำอย่างนี้จนรู้สึกสบายสักสามที่หรือห้าครั้งปรับลมหายใจเปลี่ยน มาแนวตรง ถ้ารู้สึกโอเคแล้วก็ ปรับอีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็ค่อยลุก อ่าการการลุกก็ดันตัว ขึ้น จะเป็นท่าขึ้นที่ง่ายที่สุดอ่าโอเค